เราสนใจสิ่งต่างๆรอบตัวตลอดเวลา บางครั้งก็เกิดคำถามขึ้นมากมาย และเราก็อยากจะหาคำตอบจากมัน พลังงานคืออะไร และมาจากไหน เราว่ามันน่าจะอยู่ในนี้แหละ มันทำให้เราเปิดโลก ทุกอย่างที่เราไม่เคยเห็น ทุกอย่างที่เราสงสัย คำตอบมันอยู่ในนี้ เราว่ามันสนุกและตลกดีนะ ที่มันมีอะไรแบบนี้ มันไม่ได้เป็นแค่หนังสืออีกต่อไปแล้วนะ มันมีอะไรมากกว่านั้น
It's more than a book เป็นมากกว่าแค่หนังสือ พบท่องโลกพลังงานน่ารู้ ได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำแล้วตั้งแต่วันนี้ และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอ อาร์ Petroleum ได้ที่ App Store และ Play Store